If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
ขอกราบสวีดงสวีดาทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมไอทีมสล็อตบายไกลแจ็คพอตนะครับวันนี้เราอยู่กับสิบสองเอวินากันอีกเช่นเคยค่าย พี จี ดี ที่รักกันอีกแล้ว เรามาดูกันดีกว่านะครับผมกลุ่มไกลแจ็คพอตเขามีอ่าเกมอะไรน่าเล่นน่ารองน่าโดนกันบ้างครับสักค่ำคืนนี้ ตอนนี้ตีหนึ่งตีสามแล้วนะก็จะเป็นน้องกิเลนกับไดโนเสาร์นะครับผม สายพันธุ์เดียวกันเลยนะสองตัวนี้นะครับ <laughs> เพราะใครอยากรู้ช่วงเวลาเข้ามาพูดคุย หรือว่าแลกเปลี่ยนเทคนิคดีๆกันก็ลิงก์ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะท่านผู้ชม มา เปิดมาต่อเลย จากไอ้น้องกิเลนนะครับ ก็ตาที่แล้วโดนมาแล้วนะครับ <laughs> โดนมาหนักเลย ไม่ spoil ละกันนะผู้ชมไปหาดูเอาเอง ก็มา Jurassic Kingdom นะผมน้องไดโนของเราก็คลิปนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นตามดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นกันอีกเช่นเคย ก็พกมา หนึ่ง เค นะครับผมกำลังดีไอ้เพื่อน อืมหวังว่าจะเบิกมาจองสองนะครับคือวันนี้แบบไหลจัดทั้งสามเกมเลยหรือเปล่านะครับก็มาดูกันนี่คือเกมที่สามแล้วนะ เพราะสองเกมนั้นคือไล่แบบไล่ปูดปลาดมะพร้าวแก้วมะพร้าวส้มโอชัยโฮฮิ้วกันเลย ก็ไปดูช่องที่หนึ่งช่องที่สองกันได้นะครับผมช่องแบทแจ็คพอต กับอะไรวะปาจอยนะตีปาจอยนะครับผม มีทั้งสามช่องนะไปกดไลค์กันด้วยนะหน้าช่องเฮียเลยนะใครที่หาช่องทางไม่เจอ โปรโมทแป๊บ แล้วก็หมุนกันไประนาวระนวย จังหวะนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม <laughs> นวดกันไปยาวๆครับ <coughs> อ๋อคุณนี่เมื่อยนิ้วแล้วจังหวะนี้ออโต้ดีไหมเพื่อน <laughs> เฮ้ยใจเย็นแต่ว่าแข็งๆแบบนี้นะผม มันมีโอกาสนะที่มันจะมาถ้าเราเพิ่ม bet แต่ขอลองสักนิดนึงก่อนที่เราจะเพิ่มนะครับ อ้าว ใจเย็นๆแล้วค่อยคุยกันกูยังไม่ทันเพิ่ม bet เลยมันจะขึ้นฟรีแล้วหรือ เรียบร้อยขึ้นแล้ว เอ้ยกะจะเพิ่ม bet สามสิบตอนแรกนะก็โอ้ my god เสียดายไปไม่เป็นไรสิบบาท <coughs> ลองเชิง ลองเชิงกันก่อนแล้วกันเดี๋ยวถ้าลงฟรีนี้ก็อาจจะนวดสักแป๊บเราคือเพิ่ม bet กันไปเลยนะผมถ้าแตกนะ ถ้ามันแตกฟรีนี้นะผมเราจะลงไปเพิ่ม bet กัน สามสิบกำลังดี โอ้โหแจกหมุนกันพักเดียว ลีลาหมาเห่า ฟรีสปินเกมนี้นะบอกเลย อืม อ่าโอเคห้าหมุน ยาวกันไปเลยเพื่อนเอ้ย ไม่มีคำนวณเลยนะจริงๆไม่จ่ายกันเลยนะตอนนี้ที่ ศูนย์จุดห้า นะผมเหลือห้าสิบตังค์ เหลือเกินเหลือเกิน เพราะโอ้ยสวยลูก เอ มานะครับผมแต่คูณน้อยไปหน่อยปั๊มเข้าไปคูณสิบแล้วก็ปักคิวมานะครับผมบวกน้องนามของเราแล้วก็น้องไดเฮด อ๋อน้องก็จะหัวโปกนะพูดผิดแม่เรียกใส่พันผิดได้อย่างไรตั้งเองลืมเองโอ้โหห้าหกห้านะครับผมมาแล้วดอกแรกที่เรารอคอย เลยเลยกู สี่หมุนโอ้ยสวยงามเลยเออ มันต้องปันนั้นแล้วลูกนะ เพิ่มมาอีกหนึ่งนะครับผมกลายเป็นสี่แล้วตอนนี้ ป๊าบเข้าไปนะผมไดเฮดเนี่ยของแท้ครับตัวนี้โอ้โห เค เจ มาแล้วครับวายระเบิดมาสองตัวนะครับผมแล้วก็ติดเข้าไปหย่อมหนึ่งหกหนึ่งหกนะครับผมหกสองแปดไหมไม่ใช่ เอ้ยหกสองสิบ หกสองสิบสองไม่ผิดหกสองแปดแม่งไหน บ้าจริง เกินเลย ไปต่อ ฮึ ใจแต่คูณแตกไปพันหกนะตอนนี้ สวยเลยสวยเลยลงไปนี่คือน่าจะอัดเป็ดได้เลยนะครับผมดูก่อน ขอสักดอกเถอะนะ ฮึบ โอเคดอกเดียวแล้วก็ยังไงโอเคครับติดเจมาหนึ่งทีเจจิตใจไหมเพื่อนเราก็จะหัวโปกโผล่มานะดิบย่อย่อเยยแล้วก็ไปโอเคหมด ตุย ได้ไปเท่าไหร่วะ สี่หนึ่งอ่ะสี่เจ็ดหกนะครับผมสี่ร้อยเจ็ดสิบหกแล้วก็ ทั้งหมดทั้งมวลได้ไป สองเค อีกแล้ว อืม ไปสิบบาทนะ อุตส่าห์ขึ้นให้นะเมื่อกี้ คือการจะลองเชิง เราก็เพิ่มเบ็ดแล้วกันนะท่านผู้ชม นวดนิดนึงเพิ่มดีกว่าเพิ่มดีกว่า เพิ่มไปเลยแล้วกัน สี่สิบเลยแล้วกันเพื่อนมา <laughs> เพื่อมันต้องมาบ้างแหละครับท่านผู้ชมถ้าไม่มาแล้วก็นวดสักนิดนึง ไม่เก่งไม่กลัวครับเรามีอยู่ สองเค ตอนนี้ มันหนาๆอย่างเงี้ยเล่นง่ายนะบอกเลย อ้าว <coughs> สวย เออ ฟรีกันรัวๆวันนี้วันฟรีเกมแห่งชาติหรือเปล่าวะเนี่ย ตั้งแต่มาจองแล้วผมไม้แรกกดปุ๊บขึ้นฟรีปั๊บเออปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ ไวจัด แล้วนี้ก็จะแตกหรือเปล่านะไปเบียดสี่สิบรอบนี้นะครับผม หวังว่ามันจะมา ฮึบ เออเอาเข้าไปแล้ว เพิ่มคูณกันไปตอนนี้ก็เขาเรียกว่าเชนคูเชนคูณเชนซีซีนั่นเอง งงไอสัตว์งง เชนซีซีไปเรื่อยๆเก็บคูณผสมเล็ก ผสมเล็กผสมน้อย <laughs> ปลาส้มกันไปเรื่อยๆเท่าไหร่วะคูณเจ็ดแล้วนะท่านผู้ชม <coughs> เออมาดิเพื่อน มาย่อมหนึ่งแล้วก็ให้ไปเลยเออดีมากดีจริงๆประชด สวยครับผมบักเอมาแล้วก็จงหัวโปกโผล่มาจังหวะนี้นะผมไดโนเสาร์ตัวแพงมาแล้วผมหกร้อยหกสิบ เยี่ยม เยี่ยมเลยทั้งหมดได้ไปพันเก้าแล้วนะสองคอมโบเมื่อกี้ แล้วก็เพิ่มมาอีกหมุนอีกนิดนึงเออเออ สวยเลย ปั๊บ ปั๊บอีกโอ้ไม่ติดแค่ขาดช่องเดียวตัวเจเรา <coughs> ได้ไปพันห้าสิบหก <coughs> โอ้โหเจ็บคอใช่ไหม <coughs> ไม่เลยติดคอ ดอกสุดท้ายครับผมว่ายังไง ซีดเลย <coughs> I love you ไปหนึ่งที อ้าว โอ้โหกูกำลังมองข้างล่างอยู่เลยเมื่อกี้ ฟรีอีกแล้วท่านผู้ชมติดติดกันเลยกี่รอบแล้ววะสามไหมอ๋อสองดิ รอบแรกเมื่อกี้รอบที่สองเออ แล้วมันมาอีกไงคือ bet ห้าสิบครับท่านผู้ชม เพิ่ม bet ปุ๊บขึ้นปั๊บ ปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บจังหวะนี้สวยงามไหมเพื่อน แล้วยังไงก็จงหัวโปกมาแล้วแล้วปั๊มเข้าไปบากเคนะครับผมท่านผู้ชม ลูลัว ลูลัว เนี่ยแหละมันชื่นใจหน่อยนะผมทำงานมันเหนื่อยๆแตกให้มันชื่นชีวงชีวี เออ เอาไปคูณหกตอนนี้นะผมสะสมคูณไปเรื่อยๆเรียงๆเรื่อยๆเรียงๆ โอเคได้เพิ่มอีกหมุนหนึ่งแล้ว เหลือหนึ่งหมุนสุดท้าย ปั๊บบักเอบักเอต่อแล้วจังหวะนี้ไอเคมาลูกพ่อรอเพื่อนนะครับผมแล้วก็โอ้โหน้องไดเฮดกูโผล่น้ำมาทีเดียวเขียวทั้งจอนะผมแล้วก็บักกระจงหัวปกแล้วก็มีระเบิดวายมาแต่ว่าไม่ติดคำนวณ เจริญพรนะโยม ไป โอ้โหสี่พันทั่วเลขสวยจัด สิบหมุนสี่พันนะหมุนละพันอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> หมุนละพันเฉย สี่สิบหมุนแล้วนะ อ่ะไปต่อสักนิดนึงเป็นร้อยนะท่านผู้ชมจังหวะนี้ วัดดวงกันไปเลยมา ติดมาติดโอ้สิบห้าบาทเกินเกินเกินเพื่อนใจเย็นโอ้โหไม่ก็มึงติดห้าบาทสิบบาทเกินเบ็ดร้อยนะเพื่อนใจเย็นๆมึงคำนวณผิดพลาดหรือเปล่า เอ ไอ ฮัลโหล ม ค่อนข้างเกลือแล้วจังหวะนี้นะ โดนไปพันนึงแล้วกู ป๊าบ โอ้โห ช่องเดียวก็ไม่ให้นะครับใจคอเลือดเย็น เลือดเย็นจริงอันนี้ ขนหน้าแข้งกูร่วงไปหลายเส้นแล้วกู ช่างว่านี้ มามาโอ้โห มันชอบแบบเหลือไปช่องเดียวนะครับผมชอบเว้นว่าง โอ้โห ชอบเว้นช่องระหว่างกลางเราสองคนนี่คืออะไรวันนี้ ใส่แตกแตกแล้วก็คือแตกเลยนะ มันจะมีอยู่สองทางนะท่านผู้ชม มันจะแบบแข็งหลอกเราให้เราให้เราให้อ่าให้เราตายใจนะผมแล้วก็มันก็แตกทีหลังแล้วกับ มันหลอกอยู่นั่นแหละไม่แตกก็คือไม่แตกเลยก็มี มาวัดดวงวัดดวงวัดดวงเลยอันเนี้ย อ่าเทอร์โบเลยมาล้างความจังไรก่อน อืม อืมอืม โอ้โหเยอะ ห้าเค แล้วโดนไป เออไอเคสวยครับผมดอกนี้แล้วยังไงต่อโอ้โห เค เจ คิว นะผมมากันวงบอยแบนด์เลยดึงโอ้โหนกกระจงหัวโปกกูก็มา เอาครับผมมาแล้ว bigwin ดอกเดียวเน้นๆโอ้ยรอมานานขอบพระคุณ สิบ เค เป๊ะ โอ้โหได้ไปสิบอ่าเท่าไหร่วะ สิบหก เค นะครับจังหวะนี้คือ โอ้คิดว่าจะแบบเม็ดแล้วคิดว่าจะแบบรอดอ่าไม่รอดตายนะเอ้ยทุยคิดว่าจะรอดตายเอ้ยเราไม่รอดตายวะงง <laughs> ก็ขอลากันไปก่อนเลยเรื่องคลิปนี้นะท่านผู้ชม ก็ใครชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์เป็นใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมใครอยากเข้ากลุ่มลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์แรกนะครับบ๊ายบาย